กลายเป็นที่ฮือฮาภายหลังเพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิกุศลศรัทธาศูนย์กู้ชีพกู้ภัยขุนทะเล ได้โพสต์รูปภาพงูตัวขนาดใหญ่ นอนขดตัวอยู่ข้างกำแพงบ้านหลังหนึ่งนะคะ พร้อมข้อความระบุว่า กู้ภัยขุนทะเล ร่วมกับกู้ภัยกาญจนดิษฐ์ภารกิจจับงูบ้านดอนเนียงใหม่ หมู่ สิบสอง ตำบลข้างซ้าย อำเภอกาญจนดิษฐ์ข้อมูลเบื้องต้นเป็นงูขนาดใหญ่ โดยภาพดังกล่าวเป็นงูเปื้อนดินโคลนดำทะมึน จนลำตัวป้องขนาดใหญ่กว่างูปกติ อีกทั้งยังนอนอยู่ในช่วงระหว่างกำแพงอิฐ ยิ่งทำให้ดูน่ากลัวมากขึ้น ภายหลังก็มีการโพสต์ไปมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานานะคะ โดยบางคนสันนิษฐานว่าอาจเป็นอนาคอนด้าหรือเปล่า และแชร์กันออกไปจำนวนมากค่ะหลังจากมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วพบว่างูมีลำตัวขนาดความยาว หก เมตรนะคะ น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม เจ้าหน้าที่จึงต้องวางแผนจับงูตัวดังกล่าวอยู่นานค่ะ ขณะที่มีบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างหวาดกลัว และเป็นห่วงเจ้าหน้าที่คอมเมนต์ให้กำลังใจ และระวังตัว คิดกันไปต่างๆนานาว่าอาจจะเป็นงูอนาคอนด้า เพราะมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะคะ จนกระทั่งก็ได้มีการฉีดน้ำล้างเห็นลายชัดเจนพบว่าน่าจะเป็นงูหลามที่มีขนาดโตเต็มที่นะคะ เจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ช่วยกันจับใส่กระสอบนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานทางเพจก็ได้มีการนำคลิปขณะปฏิบัติหน้าที่จับงูตัวดังกล่าวมาโพสต์ให้เห็นกันอย่างชัดเจนค่ะ ก็ขอขอบคุณภาพข่าวจากมูลนิธิด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้ทางช่องค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for something.